เนี่ยทุกคนมันมีเซฟอันใหญ่ตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะเนี่ยเซฟโบราณนะครับเป็นแบบเซฟแบบระบบ mechanic นะ เนี่ยวิธีการเปิดครับค่อยๆไขรหัสลับไอ้ระหว่างที่เราหมุนอยู่เนี่ยเราโดนศัตรูยิงตายได้นะเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะครับข้างบนนั้นก็จะเป็นช่องเขา RV เนาะ ประมาณนี้อุ้ย เฮ้ยเฟสปะเนี่ย มันมีเสียงมันมีเสียง เฮ้ยมันโยนระเบิดว่ะ เฟสครับเจอบอสแล้วทุกคน ถล่มบอสไปเลย ด่านมืดอย่างนี้มองไม่เห็นเลย ไม่ได้เอาไฟฉายไปด้วย ตายเฮีย ทุกคนว่าเราเวอร์ไปป่ะใช่เฟสปะเนี่ยมาดูกันใช่เลยนะครับนี่ ดอว์นสไตรฟ์ความขัดแย้งเหรอน่าจะเป็นคำเปรยของซีซั่น4นะครับรุ่งอรุณแห่งความขัดแย้งให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรมไม่ใช่สวัสดีมาดูทุกคนด้วยนะครับมาเจอกันในเกม Arena Breakout Serve Beta นะครับเมื่อกี้นี้ก็จะเห็นกันไปแล้วว่ารูปหน้าปกนะครับของซีซั่น4เนี่ยจะมีบอสหรือว่าตัวละครผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นสายข่าวหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ผมไปดูใน trailer ของซีซั่น4ของเซิร์ฟจีนเนี่ยมันจะมีบอสเฟสนะครับซึ่งอยู่ในช่องเขาเนี่ยไปสู้กันกับ NPC ตัวเนี้ยซึ่งผมก็คิดว่าน่าจะเป็นบอสคนละตัวนะครับแล้วก็ถ้าดูจากคำเปรยนะครับที่ดอนสไตล์เนี่ยก็คือ รุ่งอรุณแห่งความขัดแย้งหรือว่าจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นการต่อสู้ของไอ้2บอสตัวนี้แหละหรืออาจจะเป็น NPC ตัวหนึ่งอีกตัวไอ้เฟรดเนี่ยก็คือเป็นบอสแต่ว่าคนนี้น่าจะเป็น NPC หรือเปล่าตรงหน้าปกซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้นะอันนี้เดาเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างและมีอะไรที่น่าสนใจในซีซั่น4บอกก่อนนะครับอันนี้มันเป็นเซิร์ฟ beta นะในเวอร์ชันจริงอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ผมไปลองดูมาแล้วเนี่ยมันควรจะต้องเป็นบอสที่อยู่ในด่านนอร์ทริดนะก็คือไอ้สมรภูมิเนี้ยมันควรจะอยู่ในด่านนอร์ทริดตอนกลางคืนแต่ปรากฏว่าในเซิร์ฟ beta ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยมันเป็นด่านช่องเขาตอนกลางคืนแทนเอาเป็นว่ามันน่าจะยังไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรทั้งหมดมั้งนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปดูช่องเขาที่อัปเดตใหม่แล้วกันว่าเป็นยังไงแล้วก็มีปืนใหม่ด้วยนะที่ผมถืออยู่เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูปืนทั้ง4กระบอกที่เข้ามาแล้วกันนะครับผมไม่แน่ใจว่ามีกี่กระบอกนะแต่ตัวเกมเขาให้มา4กระบอกเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะมี4ก็เป็นปืนไรเฟิลจู่โจม2กระบอกนะครับแล้วก็มี SMG นะครับอีก2กระบอกได้แก่ปืนเอาแรกก่อนเลยไรเฟิลจู่โจมมี T03 T951 ทำไมมันมีแต่ตัว T ก็ไม่รู้นะ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นไรเฟิลจู่โจมทั้งคู่นะครับเดี๋ยวให้ดู stat อันนี้ผมแต่งเกือบเต็มทั้งคู่นะก็เรียกได้ว่ามูลค่าปืนใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าในเซิร์ฟจริงอาจจะแตกต่างกันไป นะครับจุดเด่นของ2ปืนนี้ก็คือเป็นปืนที่ ยิงนิ่งมากจากที่ผมได้ลองนะเพราะว่าอะไรค่าแรงดีดแนวตั้งเนี่ยค่อนข้างสูงคือ80 83 88 สูงนะครับขนาดว่าใส่ scope ระยะไกลที่หนักแล้วเนี่ย ค่ากายศาสตร์ยังสูงอยู่นะ โดยเฉพาะ IT 951ระยะยิงไกลกว่า แถมค่าขึ้น scope เนี่ยยังไวอีกด้วย คือกายศาสตร์ 55 นะครับ และปืนเนี้ยความต่างกันเนี่ยผมไม่รู้สึกเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันยิงเร็วพอกัน 700 กับ 650 ต่อนาทีนะครับ แล้วก็มีระยะยิง 90 กับ 85 คือแทบจะเรียกว่าใกล้เคียงกันมาก หน้าตาของ T03 จะออกไปในทาง เหมือน AUG AEK นะครับ เหมือน AEK ไม่ใช่ AUG นะ แต่ว่าการยิงเนี่ย หรือว่าความรู้สึกในการยิงผมว่ามันคล้ายๆกับพวก MDR หรือว่า AUG นะครับ ส่วนตัวเนี้ยเหมือนฟาร์มัสนะ หน้าตา แต่ว่าเวลายิงมันรู้สึกช้ากว่า ก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันยิงช้าทั้งคู่นะครับ มันเลยคุมปืนง่าย เดี๋ยวไปลองดูกันนะครับ หน้าตาหล่อดีนะสำหรับ T951 ดูเท่เลย อ่ะ เดี๋ยวมาลองดูสำหรับปืน T03 ก่อนนะครับ ปืนนี้เป็นปืนที่ผมชอบใช้อ่ะ เพราะว่าใส่เก็บเสียงแล้วมัน เนี่ยเสียงแบบน่ารักดีจิ้ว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 ก็คุมปืนง่ายดีนะครับ ไม่ค่อยส่าย แล้วก็ไม่ค่อยดีดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูT951 ชื่อปืนอะไรวะจำไม่ได้ละ อันนี้ก็ test แบบยิงอันนี้อาจจะไม่ได้นะครับ เพราะว่า ผมไม่มีเกราะเลเวลอื่นๆนะ เดี๋ยวลองสเปรย์ดู ดูดิ นิ่งมากครับ นี่ขนาดว่าพูดไปยิงไปนะ คือนิ่งมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันยิงช้านั่นแหละ มันเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียในเวลาเดียวกัน ผมว่า feel มันคล้ายๆอะไรรู้ป่ะ คล้ายๆกับ ไอ้ปืนอะไรนะ SCAR-L ผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้สองปืนเนี้ยทุกคนมันมีความเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือมันใช้แม็กเดียวกันเลยครับเนี่ย <laughs> เป็นแม็กทีนะ ซึ่งผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เอ้ยมันใช้แม็กเดียวกันตอนที่จัดของนี่แหละ แต่ว่า ความเร็วในการยิงอ่ะ มันรู้สึกว่าไอ T03 เร็วกว่านะ ทั้งที่มันห่างกันแค่50เอง ยิงอาจจะไม่ค่อยแม่นนะครับ ความเร็วผมไม่ได้ใช้ในความเร็วที่เล่นในเซิร์ฟจริงนะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะรู้สึกว่ามันช้าๆนิดนึงนะครับ แต่นิ่งยังไงก็นิ่งนะ จากที่ลองยิงเนี่ย ชอบเสียงปืนนี้ว่ะ ไม่ค่อยส่ายนะ เดี๋ยวเรามาดูในอีก 2 ปืนนะครับ เป็นปืนประเภท SMG หรือว่าปืนกลมือนะครับ 2 ปืนนี้มาดูกันหน่อยดีกว่า อันนี้ผมใส่ scope เกรียนๆเฉยๆนะ จริงๆ <laughs> SMG เราคงไม่มาใส่ scope นี้กันหรอก ทั้ง 2 ปืนนี้นะครับ เป็นปืนกลมือทั้งคู่ สิ่งที่มีเหมือนกันสำหรับ SMG ก็คืออะไร ค่ากายศาสตร์สูงนะครับ ก็คือขึ้น scope ยิงไว แต่ระยะยิงจะค่อนข้างน้อย แต่จุดเด่นของไบสันเนี่ยคือมันยิงไกลมากนะ 55 เลยนะ ในขณะที่ปืน SMG หลายๆกระบอกมันจะอยู่ที่ประมาณ 30 นะครับ ส่วนปืน TS5 เนี่ยก็จะหน้าตาคล้าย UMP นะครับ ทั้ง 2 ปืนนี้ใช้กระสุนเหมือนกันเลยคือ 919 นะครับ อัตราการยิง ไบสันจะช้ากว่านิดนึง 750 ส่วนตัวนี้ TS5 จะเป็น 830 แต่ยิงจริงๆ ผมกลับรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวมาลองยิงกันดูเลยดีกว่า ทั้ง 2 ปืนนี้ก็แต่งราคาพอกันนะครับ แต่งไม่ได้เยอะนะ นี่ก็คือแต่งสุดของที่มันมีอยู่แล้วนะ มาดูไบสันโอ้ส่ายอยู่เหมือนกันนะ เมื่อกี้ลืมดูค่า status แป๊บนึงนะครับ อ๋อ แนวนอน 62 ตัวนี้ อุ้ย รู้สึกว่า TS5 คุมแรงดีด 91 อันนี้แต่งเต็มนะครับ แล้วก็แนวแรงดีด 91 แนวราบ 83 นะ รู้สึก TS5 จะยิงนิ่งกว่าปะเนี่ย ไบสันค่อนข้างสายนะครับเอาจริงอันนี้รู้สึกได้เลยนะ magazine ผมหมดแล้วเดี๋ยวมาดู TS5 อันนี้คือแบบแต่งเต็มนะโอ้โหขึ้น scope ไวมากครับทุกคน แต่ว่า magazine มันใส่ได้แค่อุ้ยยิงคนเดียวตาย2อ้าวกระสุนหมดละไอ้บ้าเอ้ย เอาใหม่ <laughs> ไปยิงเล่นซะอย่างนั้น โอ้รู้สึกยิงเร็วกว่าไบสันแฮะตอนแรกคิดว่ามันจะยิง พอๆกันแต่พอมายิงเงี้ยยิงเร็วกว่าไบสันนะครับแล้วก็กระสุนหมดไวมากครับอันนี้ถือว่า หูยถ้ามานี่ผมอาจจะเอามาเล่นแทน MP5 ได้เลยนะแล้วรู้สึกว่า ราคาอาจ จะแพงกว่า MP5 ด้วยนะไม่แน่ใจเหมือนกันประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ4ปืนที่เพิ่มเข้ามานะครับก็เดี๋ยวไปลองดูกันใน map มืดกันดีกว่าว่าเป็นยังไง ซึ่งอันเนี้ย Northridge มันไม่มีด่านมืดนะผมก็งงเหมือนกันในตัวอย่าง trailer เนี่ยมันเป็นด่านมืดนะครับแต่ว่าอาจจะเซิร์ฟจีนกับเซิร์ฟ global อาจจะไม่เหมือนกันที่ด่านช่องเขาด่านมืดก็จะมีอีเวนต์จะเป็นด่านมืดเลยนะต้องเข้าที่อีเวนต์ก่อนเดี๋ยวผมจะลองเข้าให้ทุกคนดูแล้วกันว่าเป็นยังไงอีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์พิเศษที่เล่นได้แค่ทีมละ2คนเท่านั้นนะครับโดยจะมีบอสเฟรดอยู่ในนี้ไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟจริงเนี่ยเข้ามาเนี่ยอีเวนต์จะเป็นแบบนี้ไหมเพราะว่าอย่างที่บอกครับเซิร์ฟ beta มันจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนอีเวนต์ในตอนที่เข้าเซิร์ฟจริงดังนั้นก็ดูเป็นประกอบเอาไว้คร่าวๆแล้วกันนะครับอาจจะข้อมูลมันอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนี้นะครับเนี่ยครับหน้าตา UI ก็เปลี่ยนไปด้วยนะทุกคนสำหรับเกมในซีซั่น4นะครับเนี่ยตอนเข้าห้องเนี่ยจะเป็นโชว์แบบนี้เลยอันนี้ก็ด่านมืดเลยนะครับเฮ้ยแบบนี้คือ thermal จะขายดีหรือเปล่าอ่ะผมก็ไม่แน่ใจนะ สิ่งที่ ปรับเปลี่ยนไปแล้วรู้สึกได้นะครับจากที่ผมได้เล่นมานะครับทุกคนสังเกตดูเสียง เห็นไหมเสียงเท้าแน่นขึ้นดูมีมิติมากขึ้นนะ ดูมีมิติแล้วก็แน่นมากนะครับสำหรับเสียงเท้าอันนี้บอทข้างหน้าแล้วก็ ด่านมันมืดอย่างนี้ผมว่า thermal น่าจะแพงขึ้นนะเนี่ยซีซั่น4หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน โอ้โหเนี่ยเห็นปะ ปืนมันยิงนิ่งเหมือนกันนะยังไม่ได้สเปรย์นะครับ จิ้งจอกทำเครื่องหมายตำแหน่งไว้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้ก็เป็นจุดเดิมเนาะซึ่งหน้าตาเหมือนจะยังไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะลองเดินไปที่ โอ้ยมีหมาป่าอยู่ตรงนี้อ่ะใกล้ๆเราตรงนี้ก็จะเป็นนี่ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปเลยนะครับเฮ้ยลืมบอกไปมันมีดังโง่ด้วยครับทุกคนมากินดังโง่เพิ่ม buff เงียบ ดังโง่เพิ่ม buff ได้ buff อะไรมันสุ่มนะคล้ายๆกับไอ้พวกยาสีอ่ะ อ้าวได้ CMC มาแต่ไม่มี buff นะครับเอาได้ buff ไม่ได้นี่หว่า <laughs> นี่ไง เนี่ยทุกคนเห็นอะไรไหมนี่คือช่องเขา RV นะครับตรงข้างบนนี้มีหมู่บ้านใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้เปลี่ยนไปเลยเห็นไหมดูดิ เนี่ยปกติมันจะมีรถแวนสองคันตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกคันหนึ่งตรงนู้นแต่กลายเป็นว่ารถแวนมาอยู่ตรงนี้ครับแล้วเป็นซากไปแล้ว ส่วนไอ้บ้านห้องนี้ก็ยังเข้าได้เหมือนเดิมนะมีตู้เซฟ เหมือนเดิมนะครับถ้าผมจำไม่ผิด บอทนี่ว่าบอทวิ่งอยู่กับที่ทำไมโอ้โหปืนนี้ยิงเสียงแบบคล้ายๆ ไม่รู้ว่าเก็บเสียงนี้มันคล้ายๆปืนอะไรวะ เหมือน AUG เฮ้ยผมได้อีเวนต์มาแล้วครับ รูปถ่าย เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อย ก็เก็บเสียงคล้ายๆพวก AUG พวกไรเฟิลอะไรเนาะ อันนี้ก็ใช้กุญแจเราไม่มีนะครับ กุญแจ ค่าย RV ผมจะไม่ได้ฟาร์มอะไรมากนะทุกคนไปเซิร์ฟ beta <laughs> คนถามว่าเจอไหมเซิร์ฟ beta เอาจริงผมเล่นมา10เกม ผมเจอแค่2เกม เจอคนอะนะ เฮ้ยแต่มันเป็นสิงโตตลอดเลยอุ๊ย มีเสียงเหมือนคนอยู่บนเขาหรือเปล่า เนี่ย ตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนะ ปกติเห็นไหมเนี่ย ข้างบนนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเข้าไป มันมีเสียงปืน ไม่รู้ว่าเป็นคนหรือเปล่า บอทยิงอะไรอะ เฮ้ย โห มองไม่เห็นว่ะทุกคน <laughs> คือเห็นคนอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่าใช่คนหรือเปล่า มันเป็นบอทแก๊งหมาป่ายิงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันจะมีลูกน้องของเฟรดอะลูกน้องของบอสอะมาลาดตระเวนด้วยนะครับ อาจจะเป็นลูกน้องบอสยิงกับบอทปกติก็ได้นะ เดี๋ยวไปดูให้นะครับ เพราะมันไม่น่าจะมีคนไง เนี่ยมันยิงกับใครวะ เจ้าบอทเจ้ายิงกับใครอะยิงกับมนุษย์เหรอ อย่าบอกว่าบอทยิงเล่นนะ ฮัลโหลยิงกับใครเนี่ย เฮ้ยลูกน้องบอสปะเนี่ย อ๋อนี่มันมีโจรอีกแก๊งหนึ่งนะครับเนี่ยมันจะใส่ชุดเหมือนแบบหนุ่มตัดอ้อยอะประมาณนั้นนะ เป็นชุดแบบว่าชุดลายสก๊อต <laughs> หนุ่มตัดอ้อยเรียกซะเสียเลยเฮ้ยบอทมันอัจฉริยะขึ้นปะเนี่ย AI generation เฮ้ยอันนี้ สายตรวจเหรออุ้ยไม่ใช่ไอหนุ่มตัดอ้อย เจอไอหนุ่มตัดอ้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ข้างหน้านี้น่าจะเจอลูกน้องของเฟสละ เตรียมตัวเลยครับบอกเลยว่ายิงแขนหักขาหักแน่นอน เสียงอะไรวะ มีอีการ้องแล้วก็มีตรงนี้ขึ้นได้ปะเนี่ย ได้นะครับ เป็นมุมดักอีกโอ้โหดูดิเนี่ยตรงนี้ปกติมันไม่น่ามีนะใช่ไหม แต่นี้มีนะครับ นี่มุมดักเลยนะ เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับดูดิ ไอ้ตรงเนี้ยน่าจะเป็น มีเสียงลูกน้องบอส น่าจะเป็นไอ้หอเดิมแหละแต่ว่าไอ้พื้นที่ป่าตรงเนี้ยกับเนินเขาเนี่ยดูดิเปลี่ยนไปหมดเลยทุกคนเห็นปะ เฮ้ย เสียงลูกน้องบอสครับ ยิงไม่เข้าครับอันนี้ โอ้โหดูมันยิงผมแขนหักโอ้ my god โอ้โหยิงขาหักครับไม่ใช่แขนหัก แล้วมันเล่นเราซะแบบจุกเลยประมาทไม่ได้นะครับยิงเราตายได้เลยนะ จบละเจอละ นี่แหละลูกน้อง นี่ไง นี่ครับลูกน้องไอ้จิ้งจอกลูกน้องจิ้งจอกนี่ใส่เกราะ4หมวก4นะครับ หมวก4ดีด้วยนะแต่เรายิงหมวกแตกไปละ คือท่าเรือเนี่ยก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเห็นปะ เนี่ยท่าเรือเนี่ยคือแบบโอ้โหเห็นโกดังก็รู้เลยใช่ไหมว่ามันเปลี่ยนไปนะครับ คือด่านมันมืดอะเนาะ ลุงนี้ผมน่าจะเล่นไอ้ด่านสว่างให้ทุกคนเห็นก่อนนะครับ แต่ไม่เป็นไรเนาะคือหลายๆคนก็คงเคยเห็นด่านช่องเขาตอนกลางวันกันแล้วล่ะ จุด save คือไม่ต้องถามหานะครับทุกคนผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จุด save เนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เฮ้ยบอสเกิดปะเนี่ย ปกติท่าเรือมันก็จะมี บอสอยู่นะอ้าวมีตำแหน่งเครื่องหมายของหมาจิ้งจอก เกิดใหม่นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูขอเข้าไปดูหน่อยโอ้โหดูดิ ข้างบนมีคนนะครับ เปลี่ยนไปเลยอะ โอ้โหข้างบนมันเปลี่ยนไปว่ะ ข้างหน้าข้างล่างเหรอข้างล่างเหมือนมีคนอีกเหรอ มีตู้เซฟปะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกัน ข้างล่างนี่มีคนนะ เจ๊เอ๋ ยิงรอเลยเหรอเจ้ามนุษย์ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวลองดูว่ามันมีเอ้ย ไอ้ฝูงจิ้งจอกอยู่ใกล้ๆเลย เดี๋ยวเราขอดูทรัพยากรนะครับตู้เซฟตู้เซฟมันอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง มันก็คือตรงนี้ใช่ป่ะ ไม่แน่ใจว่าอุ้ยโหตกปะเนี่ยเดี๋ยวขอเกาะขอบหน่อยนึง ไม่อยากเสียเลือด ตู้เซฟคือตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู โอ้มันค่อนข้างที่จะแบบจุดมุม ชั้นความสูงในการเล่นเยอะมากครับ แต่ว่าตู้เซฟ อันนี้มีขนม โอ้โหต้องใช้กุญแจ โอเคชัดเจนครับกุญแจแน่นอนอย่างนี้ ฟาร์มกระเป๋าสิงโตที่ไม่มีสิงโต โอ้โห ยิงแบบคอเคสสู้กับบอส ไม่ใช่บอสครับอันนี้แค่ลูกน้องครับ ไม่อยากให้มันยิงเราแขนหัก เฮ้ยทำไมยิงไม่โดน เฮีย เสียงร้องของบอทค่อนข้างที่จะ มีการเปลี่ยนเหมือนกันนะ โอ้ โมซินเหรอ ตรงบ้านพักชายหาดเนี่ยที่เป็น high loot เนี่ยผมเข้าไปแล้วนะครับทุกคนรู้สึกว่ามันจะเหมือนเดิมนะหน้าตามันไม่ได้เปลี่ยนไป ผมไม่ได้กะว่าจะฟาร์มขนาดนั้นนะครับ อย่างที่บอกมันเซิร์ฟ beta ไม่รู้จะฟาร์มไป ขายให้ใครเหมือนกันเฮ้ย บอดี้ลิทโอ้โหมันยิงปืนอะไรอะ เอาสักขาหักเลย เสียงก้องมากเนาะเห็นไหม เสียงปืนมันจะแบบก้องๆนะทุกคน กังวานมากนะเวลาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นแบบห้องโถงหรือห้องเป็นห้องอะเสียงมันจะค่อนข้างมีมิติมีความแบบ เสียงดังมีความกึกก้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีความอิ่มของเสียงไม่ใช่ละ <laughs> คือมันรู้สึกจริงๆนะเสียงมันปรับไปเยอะจริงๆผมรู้สึกได้เลยว่าเสียงมันไม่เหมือนเดิม นี่ก็จะเป็น บ้านที่มีแบบอาคารเป็นแบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะเหมือนปราสาทอะใช่ไหมมีเซฟอยู่อันนึงด้วยนะครับซึ่งน่าจะล็อกปะ เซฟน่าจะเป็นแบบห้องกุญแจโอ้ เนี่ยครับประมาณนี้โอ้โหมีเขียนอะไรไม่รู้เอากระหายน้ำปลาโตรดีนอเตโนภาษาอิตาลีหรือเปล่า เปรโตดิปาติโน <laughs> ไม่ใช่ละ สำเนียงไม่ได้เลยเรา เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับข้างในนี่มีบอท แล้วก็มีเซฟ เฮ้ย โหมันมีการวิ่งว่ะคนหรือเปล่าวะ มันคนหรือเปล่าเนี่ยมันวิ่งกันนะ โหคือแบบ ยิงแรงเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปอ่ะแล้ว safe อยู่ตรงไหน ขออนุญาตดูก่อนนะครับ safe มีทั้งหมด1จุดตรงนี้ แล้วก็มี น่าจะเป็น safe ล็อกแหละดูจากกุญแจลูกกุญแจมาแล้วนะ ซึ่งก็ไม่รู้อยู่ไหนเหมือนกันครับโอเคเดี๋ยวเราจะพยายามลองหาดูก่อน ห้องนี้แหละ ถ้าไม่เจอจริงๆเดี๋ยวเราลองไปส่อง ค่ายโอ้โหผมว่า ไม่มีละตรงนี้ โอ้โหมีทางใต้ดินอีก แต่ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น safe แบบ ไม่ใช่ safe ฟรีอ่ะน่าจะเป็น safe แบบล็อกอ่ะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมอันนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ เนี่ยโรงงานเหล็กคือจะมีความแบบดูดิ ดูดิ โหคือแบบนี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่เปลี่ยนไปเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนไปเลยนะปกติมันจะเป็นแค่มีหอคอยอะไรอย่างนี้แล้วก็ไม่มีโกดังที่สร้างอารมณ์เหมือนประมาณว่าไอโกดังเนี่ยมันถูกสร้างเสร็จแล้วมันก็อัปเกรดมาประมาณนี้ข้างในก็จะมีห้องเป็นชั้นๆแล้วก็ห้องใต้ดินเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยให้ดูคร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ตอนคืนก็จะมีไฟส่องสว่างเดี๋ยวเราไปลองดู เจ้าหมาป่าตรงนี้ว่าเราจะเจอบอสเฟรดไหมเพราะปกติ มันน่าจะเจอได้แล้วนะเดี๋ยวผมขอกินยา แดงได้แล้วนะครับจะได้วิ่งไวๆเวลาเหลือ10 นาที เนี่ยข้างบนนั้นก็จะเป็นช่องเขา RV เนาะ ประมาณนี้อุ้ย เฮ้ยเฟสปะเนี่ย มันมีเสียงมันมีเสียง เฮ้ยมันโยนระเบิดว่ะ เฟสครับเจอบอสแล้วทุกคน ถล่มบอสไปเลย ด่านมืดอย่างนี้มองไม่เห็นเลยไม่ได้เอาไฟฉายมาด้วย ตายเฮีย ทุกคนว่าเราเวอร์ไปป่ะ อันนี้คือเฟสหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับ เฮ้ยใช่ว่ะโอ้โห นี่คือโทเค็นของเฟสนะ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาเฟสก่อนนะครับก่อนอื่นเก็บปืนก่อนรู้สึกว่าปืนจะของแต่งดี โอ้โหใช่เฟสปะเนี่ยมาดูกันใช่เลยนะครับนี่ เสียดายไม่ได้เอาไฟฉายมา อันนี้เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูแบบใกล้ๆ ใส่ชุดโม่งกันฝน เป็นผ้าคลุมล่องหนไม่ใช่มันก็คือแค่พรางตัวนั่นแหละเฮ้ยตรงนี้ก็เปลี่ยนไปนิดนึงนะเนี่ย ไม่นิดฮะ ไอ้ตรงที่เป็น ดาวเทียม ตรงนี้คือโล่งขึ้นนะครับปกติมันจะมีก้อนหินต้นไม้เยอะมากเลยแต่ตรงนี้รู้สึกว่าเนี่ย มันจะโล่งโจ้งนิดนึงนะ แล้วทางเดินตรงนี้ปกติมันจะเป็นทางตันนะอันนี้มันเป็นจุดเชื่อมไปเฉยเลยนะครับไปทางออกแล้วเนี่ย เห็นปะทุกคนดู ปกติตรงเนี้ยมันจะ เป็นทางตันนะ มันจะมาไม่ได้นะ แต่นี้มันวิ่งทะลุตรงนี้มาได้เลยเพื่อไปทางออกใช่ไหมเนี่ยจุดเล่นเยอะขึ้นอ่ะก็หมายความว่าจุดดักก็เยอะขึ้นเช่นกัน โอเคเราออกนะครับสำรวจเสร็จละแล้วก็ให้เจอบอสเฟรดละแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช่บอสที่เราตามหาหรือเปล่านะ โอเคหน้าตาถอนกำลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่เราไม่ได้ยิงคนเลยสังหารไป38นี่คือบอทนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคลังแสงจะเจอห้องหรือเปล่า แต่มันไม่ค่อยเจอคนนะครับทุกคนต้องบอกก่อนเซิร์ฟ beta มีเพื่อนเรามานะครับคือผมเจอคนนะเจอคนในทีมนะแต่ไม่ค่อยเจอศัตรูนะครับก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเหมือนกันอย่างที่บอกว่าเซิร์ฟ beta นะอุ้ยตัวละครแบบอย่างเท่เลยครับพอเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วดูเพื่อนเราคือเป็นผู้ชายตัวมันใหญ่กว่าตัวละครผู้หญิงนะเฮ้ยอย่างนี้ตัวละครผู้หญิงจะพิ้วกว่าปะ มาแล้วครับทุกคนเพื่อนเราบอก เจอศัตรูละกำลังไปเอาให้เพื่อนเดี๋ยวเราต้องเข้าไปในคลังแสงผมจะไปเปิดตู้เซฟให้ทุกคนดูแล้วกันแต่ว่าคลังแสงผมบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปนะไม่เหมือนกับช่องเขานะ แต่ว่ามันจะมีจุดเซฟเหมือนเดิมแต่มันจะมีเซฟอันใหม่เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปดู ก็โดยรวมอ่ะคือไม่ได้ต่างเฮ้ยแต่ว่าเห็นไหมขึ้น scope ผมรู้สึกว่าการขยับตัวละครมันเปลี่ยนไปจริงๆนะเนี่ย มันรู้สึกว่า feel ในการเดินแล้วก็การยก scope มันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับอาจจะคิดไปเองหรือเปล่า ไม่มีใครเลยใช่ไหมเนี่ย สวิตช์1 นาที อันเดิมเลยนะครับเนี่ยทุกอย่างมุมเดิมเลยบอทจุดเกิดบอทเหมือนเดิมเป๊ะ ไม่มีคนแน่นอนนะครับ ping 190กระตุกมากครับตอนนี้ไม่ได้กระตุกนะแต่มันจะ lag เวลายิงบอทมันจะ delay นิดนึง ping 190เพื่อนเข้ามาปลอดภัยไม่มีคนหรอกเพื่อนเราน่าจะเป็นมือใหม่นะครับเพราะว่า เขาวิ่งตามผมอะ เขาวิ่งตามผมอะ อ้าวเฮ้ยเพื่อนโดนบอท elite ยิงปะเนี่ย เฮ้ยไอตัวนี้ต้องระวัง เนี่ยปืนนี้ยิงดีมากเลยครับทุกคนดูดิ T03 อ้าวตายเฮ้ยเมื่อกี้เสียงเพื่อนดังชื่อเพื่อนโดนยิงหัว เฮ้ย โอ้โหแล้วมันไม่ตายยิงแขนเราเกือบหักไอ้บอทเวนบอท elite ครับยิงเกือบหักสองข้าง เปิดประตูเพื่อน มาดูกันนะว่าเพื่อนเราจะวิ่งไปเลยหรือเอาเพื่อนหลบครับนี่แสดงว่ายังไม่ชำนาญดูเราครับไปเลยครับ ไม่มีคนใช่ไหม เปลี่ยนเป็นมีดแล้ววิ่งเลยครับบอทจะยิงเราไหมโอ้โห เกือบตาย เพื่อน โอ้โหประมาทไปหน่อยอุ้ย ชิบหายแล้ว ดีนะใส่เลเซอร์มา เหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้เหมือนเดิมเลยผมไม่มีกุญแจไอ้คีย์การ์ดหรือว่ากุญแจนะครับมันแพงมากนะเซิร์ฟ beta นี้500,000 800,000นะครับเฮ้ยเพื่อนมันจะมาเปิดไม่ได้หรอกเราอุตส่าห์เคลียร์บอทให้ ได้อะไรมามั่งอุ้ยของทองชิ้นแรกครับเพิ่งเคยเจอ เอาละครับของทองออกดี เดี๋ยวถ้าเราเจอเดี๋ยวเราให้เพื่อนแล้วกันนะครับเพื่อนอุตส่าห์วิ่งตามมา แต่จริงๆคือไม่ต้องมีซีเรียสนะครับเซิร์ฟ beta นะเราไม่จำเป็นต้องฟาร์มขนาดนั้นแต่อันนี้ผมจะพยายามมาฟาร์มให้ทุกคนดูว่า rate drop มันเป็นยังไงโอ้เพื่อนเปิดวะ เราไม่เปิดแล้วกัน อันนี้ก็ได้ ใครมาแล้ว แล้วบอทใส่กระเป๋ายังใหญ่เลยครับ มาลองดูของม่วงน่าจะออกเหมือนเดิมแหละเพราะมันเป็นคลังแสง 80,000 อ่ะ เห็นไหมของม่วงก็จะออกเยอะนะครับ เป็นปกตินะของคลังแสง 80,000 นะ <laughs> เพื่อนคุ้มกันให้เราอ่ะ ทำไมเพื่อนใจดีจังเดี๋ยวเราต้องเอาของทองให้เพื่อนแล้วล่ะผมว่านะถ้าผมเจออีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวผมเอาให้เพื่อนเลย เอาเพื่อนเปิดไปแล้วทุกคนเพื่อนไปเปิดสะพาน B1 ครับเอาแล้วเพื่อนไม่ฟาร์มเลยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเราขึ้นไปเปิดเซฟให้ทุกคนดูก่อน เนี่ยทุกคนมันมีเซฟอันใหญ่ตรงนี้นะครับที่เพิ่มเข้ามานะเนี่ยเซฟโบราณนะครับเป็นแบบเซฟแบบระบบ mechanic นะ เนี่ยวิธีการเปิดครับค่อยๆไขรหัสลับ เนี่ยก็จะมีเวลา cooldown นะมาดูกันว่าเราจะได้อะไรนะครับไอระหว่างที่เราหมุนอยู่เนี่ยเราโดนศัตรูยิงตายได้นะเพราะฉะนั้นก็ระวังให้ดีนะครับคือเป็นเซฟที่คล้ายๆอารมณ์แบบเซฟนับถอยหลังกันแหละเพียงแต่เราต้องมายืนอยู่กับที่อ่ะเพราะฉะนั้นความเสี่ยงมันก็เยอะเอาใครส่องเลเซอร์เลยวะ เพื่อเราบอกอยากเปิดเหรอ มาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรเซฟโบราณ ยืนรอตั้งนานนี่ถ้าไม่ได้อะไรนี่ถือว่า เจ็บปวดนะ
Nope.
อุ้ยอินซูลินใช่ไหมเนี่ยโอเคอินซูลิน 50,000 ไม่รู้ถึงหรือเปล่า 50,000 หรือ 30,000 เก็บไปให้เพื่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนเราไปไหนแล้วนะ คือเพื่อนเราไปเปิดเซฟเอ้ยเพื่อนเราไปเปิดไอทางออกแล้วอะ แต่ผมไปเปิดเซฟฟรีก่อนดีกว่าให้ทุกคนดูนะครับว่า rate drop เป็นยังไงนะ เพื่อนเราน่าจะเพิ่งเล่นนะครับเนี่ยคือเพื่อนเราไม่เคยเข้าคลังแสงแน่นอนไม่มีใครเปิดเซฟฟรีเลยครับ2คนเนี่ย ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าดีเดี๋ยวเราเปิดให้เพื่อนแทนแล้วกัน เกลือนะครับอันนี้ของม่วงโอเคก็ยังคง
Nope.
rate drop ของม่วงเป็นอย่างน้อยอยู่ดีนะคลังแสงนี่ไม่ค่อยเจอของสีขาวนะครับ เพื่อนลงไปแล้วเหรอ เอาเพื่อนเบอร์2ยังอยู่เลย คนที่ตามเราน่าจะออกไปแล้วยังเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้กุญแจมานะครับกุญแจแพงนะอย่างที่บอกไม่เปิดนะครับ <laughs> กุญแจแพงมากเซิร์ฟ beta 500,000 800,000 อะ อันนี้ก็ยังไม่เปิดเนี่ยแสดงว่าเพื่อนเราไม่เคยเข้าคลังแสงนะครับไม่ได้มาเปิดเซฟฟรีกันเลย ก็ไม่เป็นไรเอายิงแล้วอุ้ย ตกใจอุ้ยได้ของทองอุ้ย3ชิ้นแล้วนะทุกคน ดูดิ ได้แบบ จานขนมจีนกับ แล็ปท็อปนะครับแล้วก็ได้อินซูลินนะเดี๋ยวไปให้เพื่อนแล้วกันเพื่อนไปเคลียร์ bot ข้างล่างให้นะครับ ไม่รู้ผมจะลงไปทันหรือเปล่าเมื่อกี้กี่นาทีละ เพื่อนเคลียร์ bot เสร็จแล้วอะ ทันปะเนี่ย ไม่รู้ทันหรือเปล่าครับถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวค่อยไปออกอีกทีก็ได้นะไม่เป็นไร เพื่อน เพื่อนเอาของไอ้นี่ให้เพื่อนหน่อย เร็ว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 ผมแบ่งให้เพื่อนแล้วกันคนละชิ้นจริงๆก็เพื่อนเราคง ไม่ซีเรียสหรอกมั้งไปแบ่งกันนี่ชิ้นละ 50,000 เอาป่ะ เพื่อนเก็บได้ปะเนี่ย
Nope.
เอ้า <laughs> หมดเวลา เอาออก โอ้โหลืมดูมันเหลือ10 วิเมื่อกี้ ไอ้บ้าสรุปทิ้งของทองนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอก ชิ้นละ 50,000 อ่ะ 100,000 อ่ะเพราะว่าไอ้เซิร์ฟ beta อย่างที่ผมบอกมันไม่มีใครเพื่อนเราน่าจะเก็บไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่ว่าง4ช่องหรอมั้งเพื่อนเขาอาจจะไม่มีกระเป๋าว่าง4ช่องนะครับ ทิ้งของไป100,000นะครับไม่เป็นไรโอเคครับทุกคนเมื่อกี้นี้ก็จะเอาของทองแจกเพื่อนสักหน่อยนะครับ fail นะครับเพื่อนน่าจะเก็บไม่ได้เพราะว่าไม่น่าจะมีกระเป๋า4ช่อง ก็เลยเก็บไม่ได้นะครับ นะหรืออาจจะไม่เห็นก็ได้เพื่อนอาจจะมองไม่เห็นบอกเฮ้ยใครวางอะไรวะไอเรือมันมาพอดีนะผมเกือบไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นแค่เซิร์ฟ beta เนาะก็ประมาณนี้ละกันนะครับเมื่อกี้มันก็มีตู้เซฟอะไรไม่รู้แต่รู้สึกว่า เฮ้ยคลังแสงอะของทองออกตั้ง3ชิ้นเลยนะครับถ้าไม่รวมมันที่ผมทิ้งเนี่ยได้ของทองมา3ชิ้นนี่ประมาณ150,000เลยนะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันจากที่ไปลองเล่นให้ดูนะครับสำหรับเซิร์ฟ beta เนาะประมาณนี้เดี๋ยวรอให้มันเข้าเซิร์ฟจริงแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีว่าจะมีอีเวนต์หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอะไรยังไงนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ไว้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวคือจริงๆมันมีรายละเอียดเยอะมากนะครับสำหรับซีซั่น4เนี่ยมันเยอะมากนะครับอีเวนต์เนี่ยเยอะปืนใหม่ก็เยอะแผนที่ก็อัปเดตใหม่กิจกรรมก็โคตรเยอะนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันในเดือนเมษายนนี้นะครับน่าจะประมาณกลางๆเดือนเมษาแหละอัปเดตซีซั่น4นะสำหรับคนที่สงสัยซึ่งผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันไหนนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับผม